สวัสดีค่ะ ดิฉันเอมี่ ในตอนนี้ เราอยู่ที่หน้าทางเข้าศูนย์การค้าไอคอนสยามฝั่งสถานีรถไฟฟ้าสายสีทอง สถานี Charoen Nakorn เขต Klong San กรุงเทพมหานคร ประเทศไทยค่ะ ในตอนที่ผ่านมาเราได้พาชมศูนย์การค้า ไอ ซี เอส ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านที่พลาดชมกดลิงก์ติดตามได้ทางมุมขวาบนค่ะครั้งนี้เราจะพาไปชมโลตัส พรีเว่ สมาร์ท พรีเมียม ไฮเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งเปิดบริการเต็มรูปแบบแล้วที่ชั้น บี หนึ่ง ค่ะเริ่มด้วยขนมและเบเกอรี่ต่างๆ โซนผักสดและผลไม้ โซนเนื้อสัตว์ เช่น โซนกุ้ง กุ้งมังกร หอย ปลา และสัตว์น้ำอื่นๆแซลมอนดอง พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด ซูชิ ซาชิมิ เนื้อปลาแซลมอน เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ นำเข้าจากนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และญี่ปุ่น เนื้อไก่งวง เนื้อวัว grass-fed เนื้อวัวพรีเมียมจากออสเตรเลีย ชีสและฟองดูหลากชนิดจากสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และอิตาลี ไส้กรอกและเนื้อรมควันจากเยอรมัน และทุเรียนหมอนทองแก่เนื้อพรีเมียมค่ะ โซน Health and Beauty เคาน์เตอร์รับของแจกและบริการลูกค้า True Living Tech ทางเลื่อนขึ้นลงชั้นจอดรถ บี สอง กลับขึ้นไปที่ชั้น G จะมีโซนให้นั่งทานอาหารบนชั้นลอยค่ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ดิฉันเอมี่ สวัสดีค่ะ